มีไฟให้คณะนางรำไหมคะ
คณะสุดท้ายครับพี่น้องพนมไพร FC นะครับ
สปอตไลท์น่าจะฉายไปยังลาน ที่นางรำแสดงนะครับ
คณะสุดท้ายที่แสดงมื้อนี้ก็คือ
มาฝ่ายแสงสีเสียงนะครับผม
พนมไพร FC ครับ กองยาวสานศิลป์ถิ่นอีสานนะครับ บ้านนาตยะ มหาสารคามนะครับ ก็คือแชมป์สุวรรณภูมิ
เป็นทั้งสี่สุปีสุปีพี่น้อง
ครั้งล่าสุดนะครับ
การ ประกวดฟ้อนงามนะครับขบวนฟ้อนงามในสุปีพี่น้อง
ผมขึ้นมาได้มุมอยู่เทิงชั้นสองนะครับ เบื้องชั้นล่างมันถ่ายบ่ได้ดอกครับพี่น้องคนหลายแห้งนะครับ
นี่แหละสิประมาณนี้เวลาพี่น้องเนาะก่อนจะมีการมอบรางวัลในการตัดสินมอบรางวัลในการสินผุละคำเติบประมาณ ทุ่มเคิงหรือ2 ทุ่มโดยประมาณนะพี่น้องเนาะ
ประภานะคะ ถ้าท่านผู้มีเกียรติพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังคณะสุดท้ายในการ ประกวดคณะบั้งไฟสวยงามของอำเภอพนมไพรในงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรประจำปี 2567 สำหรับพนมไพร FC นั้นคือแชมป์เก่าในปี
มรดกแผ่นดินเรืองรองพระทรงคุ้มครองไทยไว้ พระเป็นมิ่งขวัญรวมใจ ปวงประชาชาวไทยน้อมใจถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งพระเป็นมิ่งขวัญใจไทยสยาม เมื่อกราแย้มสวนอบอวนดังดวงดาว พระสงฆ์นิกรชาวสยามพร้อมใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขบวนพนมไพร FC และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ เน ใส่งามงามเอ โอ้นอมือนี้เป็นมือขึ้นพระจันทร์ทรงพอดีงามยามว่าเป็นยามดีสิสดใส ให้แจ้ง แม่นว่ามือนี้แสงในแยงมาห้องเมืองขวัญท้องฟ้าเปิดปองเดนอพี่น้องคนไทยนอ โอโน สองมือนบวันทานม ในระหว่างเหนือเสียงเทียมมาลาถวยพระพร องค์สมเด็จพระกนิษฐาเทิดพระคุณมนเหลือล้น แม่นว่าสาธุเด้อ สุภพลมงคลแก้ว รัตนังทั้งสามหน่วยถวยพระพรพระเทพไทย พระองค์เจ้า อามิงไทย ใส่งามงามเด
เสียงเต็มเนี่ย
ว่าแต่เก
เครื่องเสียงพอดี
มให
นะเครื่องพอดี
ม่ๆสมั
ใส่ลำโพงกลางใส่
ย ไทย เจริญ
เอาใส่ทั้งสองอันนะคิดว่ามันเอาไม่อยู่กลาง ว่าเขาสอบจักเมือง
โอ้ เด้ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องชาวไทยเออ โอเดไทยสยามนครม่วงตกเทพก็ธรณีทานเอ๋ย แม่นว่าสมเด็จพระกนิษฐาแม่นครหลวงลา สามารถประกาศลงไปทั่วโลกโลกา ว่าไทยวัฒนา น้องหกกลมเกลียว แม่นว่าถิ่นไทยเดียวได้ตอดม่วงวัฒนาบ่ซ้ำกันวางเป้าหมายไว้เบื้องหน้าสมัยสร้างให้เจริญ เด ประชาชนไทยทั่วทุกประเทศไทยคนไทยพร้อมใจกันสามัคคีรักใคร รักษาโดดเด่นเป็นแบบอย่างของชาวไทย สร้างหน้าที่ไปทุกชีวิตมีความปลอดภัยสร้างแสงสีวิไลมีความรุ่งเรืองในนคร โอเดอันว่าสินศาสตร์นั้นก็สวยสะอาดงามตา พี่น้องเอ๋ยยามแขกคนไปมานาใส่สมหัวแย้ม แม่นว่าแนมไปทางเบื้องหน้าพวกประชาเป็นปึกแผ่นเป็นแว่นแยงอยู่เขตแคว้นได้ใส่เรื่องดังมณี โอ้ ดี
ไทยบ่ไทยบ่ไทยไทยไทยแท้ไทยบ่คักแท้สิเป็นได้ไทยอื่นวันคืนแดนอื่นก็ยังอะไรเสือไทยของชาติไทยฮักกันกว้างแก่ถิ่นไทยแลนด์แดนฟ้าธานีรักเสรีบ้านเมืองเสรีอีสานใต้เหนือต่างปกครองร่วมปรองดองปกป้องดินแดนไทยแลนด์อย่าให้ไทยเอากันมอง ตั้งใจปองเป็นขวัญมิ่งเมืองไทยเกียรติละยิ่งคือไทยเมืองไทยไทยไทย ประเทศไทยองค์พระเทพประเทศของชายไทย อ้อมดวงใจประเทศไทยไกลไกลมากมีรัตนไตรแก้วถวายพระพรในเมืองมันสุขี องค์ราชวงศ์จักรี ไทยเป็นสีขวัญของไทยแลนด์ไทยเป็นสี ขวัญของไทยแลนด์
พี่น้องเอ้ยฝูงผู้ถ้วยไทยบ้านท่วนทัวทุกละแหง ตั้งปุ่นแปลงแต่งตกหยกย่อต่อตังพากันซอยสืบสานประเพณีเดิมเก่า เต้าเอาบุญบังไฟนั่นงานซองเสกสลอง สัทธาพวกพี่น้องมันแก่นดอกนาดีน้อมวจีมโนไม่มานหมายอภิวาทวอนองค์พระมหาธาตุโอกาสแสนแจ้งตระหง่านวัดกลางอุดมเวทภูเมืองบานลูกหลานได้สืบน้ำห้อยนี่แล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเออมาเอาบุญบังไฟกับพี่น้องชาวพนมไพร มาเอาบุญบังไฟกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อป้า บุญปีนี้มามวนแท้นอ มาเด้อพี่น้องมาเอาบุญเด้อ อนุรักษ์สืบสานซอยกันเด้อกับพี่น้องให้คงอยู่ซัวลูกซัวหลานกับพี่น้องศิลปะบ้านของเฮา
โอ้ ขอเสินเฮา
โอ้ ขอเสิร์เฮา
โอมนะโมพุทโธเป็นเขา
โอมนะโมพระพุทโธเป็นเขา
ข้าขอเล่าเรื่องเขามีมา
ข้าขอเล่าเรื่องเขามีมา
เจติยาองค์พระมหาธา
เจติยาองค์พระมหาธาตุ
ชาราซอยสืบยินดี
ป่าชาลาซอยสืบยินดี
ย้อนว่ามีศรัทธาตั้งโต
ย้อนว่ามีศรัทธาตั้งต
ตั้งแต่พ่อและแม่พาทำ
ตั้งแต่พ่อและแม่พาท
เมื่อถึงยามวันเพ็ญเด้อเจ้า
เมื่อถึงยามวันเพ็ญเด้อเจ้า
เดือนเจ็ดเต้าเอาบุญบั้งไฟ
เดือนเจ็ดเต้าเอาบุญบั้งไฟ
บั้งไฟใหญ่ไฟแสนไฟล้าน
บั้งไฟใหญ่ไฟแสนไฟล้าน
ฝูงไทบ้านมาฟ้อนแห่
ฝูงไทบ้านมาฟ้อนแห่
สองมือเพนไว้หน้าบาทพา
สองมือเพนไว้หน้าบาทพา
ส่งเข้าซาบุญป่าจำปี
ส่งเข้าซาบุญป่าจำปี
ประเพณีแต่เดิมจากก่อน
ประเพณีจะเดิมจากก่อน
ศรัทธาทนไหลลังเลียนมา
ศรัทธาทนไหลลังเลียนมา
ถวยบูชาองค์พระมหาธาตุ
บูชาองค์พระมหาธาตุ
ดังมุ่งมาสมปรารถนา
มุ่งมาสมปรารถนา
สุริยาเสพสองห้องทรง
สุริยาเสพสองห้องทรง
ทั่วเขตทรงมาเพิ่งสมภาร
ทั่วเขตทรงมาเพิ่งสมภาร
ให้ลูกหลานสำราญซอยซื้อ
ให้ลูกหลานสำราญซอยซื้อ
โอ้เฮา พ่อฟอนเฮา
โอ้ พ่อฟอนเฮา
โอ้เฮา พ่อฟอนเฮา
โอ้ พ่อฟอนเฮา พี่น้องเอ้ย มหาเมฆเข้าบักกดสุริเย เป็นมามืดมืดเข้าลงเต่าลวกคน ดังจนส้นคนห้องโฮแซว แนวเขาพากันพ้องฝนพ้องห้ำเพลิน พี่น้องเอ้ย พ่อพื้นพื้นสลบดินผืนแผ่น คนกะแอแอนฟอน โยยอนฟอนใส่กันเด้อ
ขอเชิญชวนท่านเที่ยวชมเมืองพนมไพร แสงสีวิไล ดังเทพไทยมาสร้างปรุงแต่ง ท้องถิ่นแดนธรรมงามเรืองรองศาสนา สักการะขอพร ขอวอนพระธาตุคุ้มใจ เบิ่งบุญบั้งไฟ เบิ่งผ้าไหมมันงามตา เที่ยวหาดทรายขาว กินข้าวปุ้นสา งานสักขีลิงเห็นแล้วสะกอน อ่อนซ้อนเมืองแสนล้านช้าง อ่อนซ้อนเมืองแสนล้านช้าง บ่จืดบ่จางบ่ไหลหลั่งหาปล่อย ถิ่นโสภาพัฒนาบ่น้อย บ่น้อย โอ้ยบ่น้อย บ่น้อย คอยเจ้าก้าวขึ้นมา นี่แหละเขาว่าเมืองพนมไพร บ่ไกลบ่ไกลให้มาแวะจักหน่อย พวกเฮายังค อยู่เด้อทาน อยู่เด้อทาน
พี่น้องเอ๋ยยามฝนตกป่าบอดอ่อนซ่อนดอกน้ำทา เขาในหน้าเขียวจุ่มกลุ่มก่อใหญ่กวงแผ่ขยาย สายฝนมากินส่วงน้ำไหลล่วงบ่อึดกิน แผ่นดินค่ำแผ่นดินทองพนมไพรบ้านเฮาเด้อ
สวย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 น้องเกิดมาสวยเพราะกินปลาแดกเราจำเย็นจำจนแหลกจำไปจำมาก็แตกจำจนแอกเพราะปลาแดกไว้เดียวจำไปจำมาทุกวันจำไปจำมาทุกวันไผสิเตียงเสียน้องก็ว่าสนปลาแดกน้ำมันเหลืองคนปลาแดกน้ำมันเหลืองคนน้องเกิดมาจนจำปลาแดกทุกวันปลาแดกมีหลายชนิดบ้านเฮาฮิตชอบกินของนัวชอบกินและจิ้มกับมะม่วงชอบกินและ จิ้มกับข้าวปลาแดกตวงมันอร่อยนะจ๊ะ เชิญเลยอายเชิญเลยคุณพี่เชิญเลยอายเชิญเลยคุณพี่ข้างนักอิงแอบมีเชิญมาหอมนั่งใจน้องว่างทั้งสี่เชิญจงใจน้องว่างทั้งสี่เชิญจงขันนักอิงเชิญลงมาแหวเฮือนเด้ออาย บ้านน้องสลายเช้ามากินตำบักฮวงบอกคือละคนไทยเมืองกรุงบอกคือละคนไทยเมืองกรุงตำบักฮวงใส่ปลาแดกตวง หากได้ดังเจอเรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วงอยากได้น้องไปเดินพวงอยากได้น้องไปเดินพวงปลาได้ต้องละอายกินเป็นบ่กินเป็นบ่ละนางขอทำแน่กินเป็นบ่ละนางขอทำแน่หรือพี่ชายรักแท้ตัวนั้นบ่มีหรือว่าพี่กินแต่ของแพงเงินใบเขียวใบแดงบ่มีคุณค่าไม่ว่าคุ้มใจคุ้มเนื้อ ไม่ว่าคุ้มใจคุ้มเนื้อเงียนบ่เกลือต้องใส่ทุกทีปลาแดกนั้นมันของดีปลาแดกนั้นมันของดีต้องสั่งให้พี่ของแซ่บบ้านนา มีปลาร้าในเรือคนมีปลาเนื้อในเรือทุกคนยามเฮ็ดข้าวปุ้นมีพร้อมเครื่องครัวเฮ็ดน้ำซั่วปลาป่นหรือแกงจืดอาหารน้ำแรงก็อย่าลืมปลาร้า คุณมาคุณน้องมันเชื่อ คุณมาคุณน้องมันเชื่อกินทุกวันเช้าจำเย็นจำผักพริกขี้หนูใส่น้ำผักพริกขี้หนูใส่น้ำและกินประจำร่างกายแข็งแรง แทนมีหน่อยวิ่งเวียนเจ้าห่วงแทนมีหน่อยวิ่งเวียนเจ้าห่วงไอ้เป็นป่าแดดตวงเศร้าแท้แน่นอนมีข้าวหอนไม่ต้องห่วงแล้วเกิดมีข้าวหอนไม่ต้องห่วงแล้วกัดจกเอาอาหารละหน่อยก็พอแล้วหน่อยก็พอแล้ว โอ้น้อ ชาวพนมไพรแม่นเฮานี่จุลีก็ก่อนต้องมา คานิ่งหักองค์คำเจ้าหมู่เฮาน้อได้สมเพิงโอ้น้อท่านเอ๋ยผู้ใครละของน้องนี่นา ผู้งามละของน้องนี่นา บัดนี้ขอพลาอานิสงส์ทรงอยู่ น้ำสู้น้ำคำนำเรือสุขเย็นละแม่นเนายังผู้นึงละบังความเจ้า หน้าไทยห้องหา ผู้ดีละของน้องนี่นา ผู้จบละของน้องนี่นา ทานเอ๋ยสมพอควรบ่ละควรแล้วนั้นบทประพันธ์จันลงคงตาวยอดหาละพวกหมู่เจ้าขอ ดาวแถมความทรงอยู่ให้นำสู่เดสาทาพี่น้องแก้มอ่อนๆละของน้องนี่นาแก้มปลาลาละของนางนี่เอ๋ยแก้มเอ้ยเลยละเคยเมืองรอยเกินขอลาลงก่อน
พี่น้องเอ้ยไก่กับไก่ตะบ้านหัวไห้นะ